Good night, daylight. I won't remember you for long.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันกับวันสัมภาษณ์ค่าย YWC นะคะหรือว่า Young Webmaster Camp ครั้งที่ สิบเอ็ด ของเรานะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กับโฉมหน้าของน้องๆนักศึกษาที่มาสัมภาษณ์กันในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาถามความรู้สึกของน้องๆกันบ้างนะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้างในวันนี้ เป็นไงบ้างคะในวันนี้เตรียมตัวมาพร้อมหรือเปล่าคะ
เตรียมตัวมาเต็มร้อยค่ะ แต่ว่ารู้สึกเกรงนิดๆเลย
เรามีความรู้สึกไหมคะว่ากรรมการนี้จะโหดหรือเปล่าคะ
ต้องโหดแน่ๆเลยค่ะ เพราะว่ามาสมัครในสาขาดีไซน์นะคะ
มาจากสาขาดีไซน์นะคะ
ใช่ค่ะ ก็เลยต้องกลัวว่ากลัวความคิดเราไม่แล่นเวลาเราสัมภาษณ์
อ๋อแล้วพกความมั่นใจมาเต็มร้อยไหมคะ
ความมันจะเต็มร้อยค่ะ
เหมือนจะได้เอาความสวยมานะคะวันนี้ แล้วมันด้านนี้วันดีกว่ามากค่ะ เอามาสาขาอะไรคะ
เว็บ Web Marketing ค่ะ
Web Marketing นะคะ เรียนคณะอะไรมาคะเนี่ย
ไอ ซี ที ค่ะ
ไอ ซี ที อ๋อ สาขาอะไรคะ
ธุรกิจค่ะ
สาขาธุรกิจก็เลยเลือกมาด้าน Marketing นะคะ แล้วมีความมั่นใจมากน้อยแค่ไหนคะในวันนี้
กลาง
กลางๆ เราทำการบ้านมาเต็มที่หรือเปล่าคะ
ๆเต็มที่ค่ะ
เต็มที่นะคะนี่ก็ขอให้โชคดีนะ มาด้านนี้ค่ะ
ค่ะ
มาสาขาอะไรคะ
Marketing ค่ะ
Marketing เหมือนกันทำไมถึงเลือกมา Marketing อะคะ
เพราะว่าตรงกับที่เรียนแล้วก็เอามาประยุกต์ใช้ได้
เอามาประยุกต์ใช้ คิดว่าถ้าสมมติว่าเลือกความสามารถของเราหนึ่งอย่างเนี่ย ถ้าเราเข้าไปในค่ายแล้วเนี่ย เราคิดว่าความสามารถหนึ่งอย่างของเราที่ทำให้เราเข้าไปในค่ายได้ฉลุยเนี่ยคืออะไรครับ
คือความมั่นใจและความเป็นผู้นำ
ความมั่นใจและความเป็นผู้นำนะครับ ไม่ธรรมดานะครับพกความมั่นใจและความเป็นผู้นำด้วยนะคะ
เกลียดมึงจัง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาสาขาอะไรคะ
คอนเทนต์ครับผม
สาขาคอนเทนต์อ่ะอันนี้เลือกมาแปลกกว่าคนอื่นเขาเลยทำไมถึงเลือกมาสาขาคอนเทนต์คะ
อยากลองอะไรใหม่ใหม่ๆบ้างครับ เพราะว่าเป็นสิ่งที่ยังไม่ค่อยได้ลองทำใหม่ ก็เลยอยากลองสิ่งที่แปลกใหม่บ้างเผื่อค้นพบตัวเองในด้านอื่นๆบ้าง
อ๋อ อยากลองสิ่งที่มันแปลกใหม่ไปกว่าเดิมมากนะคะสาขาคอนเทนต์ได้ข่าวว่ามีการบ้านด้วย
ใช่ครับ
การบ้านว่ายังไงบ้างคะ
เขาถามว่ามีอะไรที่เราไม่ชอบในสังคมหรือว่าเราจะแก้ไขมันยังไง
อ๋อ อ๋อ แล้วเลือกเป็นอะไรคะที่ไม่ชอบ
ผมเลือกผมเป็นคนไม่ชอบ ถ้าเลือกว่าไม่ชอบอะไรที่ตอบการบ้านไปคือผมไม่ชอบสังคมเมืองที่มีแต่ความเห็นแก่ตัวครับ อยากให้อยากเปลี่ยนแปลงสังคมเมืองให้ลดความเห็นแก่ตัวลง
อ๋อ
ลดการดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดลง
อ่ะ
เห็นแก่ส่วนรวมมากขึ้นครับผม
เนอะหล่อมากๆเลยนะคะ ด้านนี้บ้างค่ะ สวัสดีค่ะ มาสาขาอะไรคะ
ค่ะ สาขาดีไซน์
ดีไซน์ ดีไซน์อะไรนะคะ ดีไซน์ค่ะ
ดีไซน์ดีไซน์ค่ะ
มาสาขาดีไซน์ค่ะนะคะเอ่อเรียนที่ไหนมาคะเนี่ย
เรียนที่ ไอ ซี ที ศิลปากร
อ๋อ ที่ศิลปากรนะครับเออทำไมถึงเลือกมาสาขาดีไซน์เหมือนกันกับด้านนู้นคะ
ก็ชอบออกแบบ
ชอบออกแบบนะคะ เรียนดีไซน์มาโดยตรงเลยใช่ไหมคะ
เปล่าเรียนธุรกิจ
อ๋อ เรียนสาขาธุรกิจมา แต่ว่าก็เลือกมาในสาขาออกแบบนะคะและสาขาลงด้านดีไซน์นะคะ
ใช่
วันนี้พกความมั่นใจมาเต็มร้อยไหมคะ
ก็เต็มร้อยค่ะ
เรารู้ถ้าสมมติว่าบอกความสามารถของตัวเองหนึ่งอย่างถ้าแบบว่าเข้าไปในค่ายเราได้แน่ๆความสวยนะคะแหมจบมากเลยกับคนคนนี้นะคะ
ความสวยค่ะ
ถ้าผ่านเข้าไปในค่ายได้ก็จะพบความสวยกับเธอในค่ายนะคะ เดี๋ยวเรามารอดูกันดีกว่านะคะว่าน้องๆคนอื่นเนี่ยจะมีความคิดความเห็นเป็นไงบ้างคะเดี๋ยววันนี้น้องๆศิลปากรทุกคนนะคะก็ลาไปก่อนเดี๋ยวมารอดูกันนะคะว่าใครจะติดเข้าไปในค่าย YWC Young Webmaster Camp ครั้งที่ สิบเอ็ด กันบ้างค่ะ
Somewhere in slumber is someone who didn't see it coming. If all this leaves you behind.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันกับเราแคนดิเดตผู้ที่จะเข้ามาสัมภาษณ์ YWC ครั้งที่ สิบเอ็ด นะคะ Young Webmaster Camp ของเรานะคะ นี่ก็เป็นเราชมหน้าผู้ที่กำลังจะรอเข้าไปสัมภาษณ์กันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสอบถามน้องๆกันดีกว่านะคะ ว่ามาจากที่ไหนกันบ้าง แล้วก็มีความรู้สึกไงกันบ้างในวันนี้นะคะ เริ่มจากคนแรกเลยค่ะ แนะนำตัวนิดนึงค่ะชื่ออะไรคะ
ครับผมนักเรียนนายร้อยตำรวจภัทรรัตน์ทองมีครับ
ชื่อเล่นชื่ออะไรนะคะ
อิมเอิบครับ
ชื่ออิ่มเอิบนะคะ ในในวันนี้เอ่อเรียกน้องอิ่มเอิบแล้วกันนะคะน้องอิ่มเอิบคะมาในสาขาอะไรคะวันนี้
สาขาคอนเทนต์
คอนเทนต์นะคะทำไมถึงเลือกมาในสาขานี้คะ
ผมก็ได้ออกแบบใช้ความคิดสร้างสรรค์แล้วก็
ได้มีการใช้ความคิดสร้างสรรค์นะคะ ได้ออกแบบนะคะ ก็เลยเลือกมาด้านสาขาคอนเทนต์นะคะ
ใช่ครับ
อ่ะมาด้านนี้ดีกว่า สวัสดีค่ะแนะนำตัวกับกล้องนิดนึงค่ะ
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับชื่ออนุสรณ์โพดลเดมนะครับชื่อเล่นชื่อเดะครับมาจากสถาบันเทคโนโลยีไทยญี่ปุ่นครับ
อ๋อ มาสาขาอะไรคะ
มา web marketing ครับ
Web marketing อ๋อ web marketing ปีนี้นะคือเห็นว่ารับสมัครมาเยอะมากเลย แต่ว่ารับน้อยมากเลย
ใช่ครับ
จุดเด่นอย่างหนึ่งของเราที่ต้องชนะแน่ๆเราต้องได้เข้าค่ายนี้แน่ๆเนี่ยคืออะไรคะ
ผมหาเงินเก่งครับ
หาเงินเก่งทำไมถึงหาเงินเก่งคะ
ผมคือผมว่าเออผมได้ฝึกงานเกี่ยวกับการตลาดเกี่ยวกับ marketing มาครับคือเพิ่งจบฝึกงานมาตอนนี้ก็เลยคิดว่าน่าจะเอามาใช้ในการทำงานหรือการสัมภาษณ์การเข้าค่ายแล้วก็การเอาไปใช้ในชีวิตจริงทำงานได้
อ๋อ เรียนคณะอะไรมาสาขาอะไรมาคะ
คณะไอทีครับสาขาครับ
เรียนไอทีมา สาขา
ไอที
สาขาไอทีเหมือนกันนะคะ
เรียนแบบ network programming เลยครับ
อ๋อแต่ไม่เกี่ยวข้องแต่ว่ามีความรักความชื่นชอบในการตลาดใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งหลักฐานนะคะว่าไม่จำเป็นที่จะต้องเรียนสาขาที่เกี่ยวข้องกับการตลาด marketing ก็สามารถที่จะมาเข้าร่วมค่ายนี้ได้นะคะ มาด้านนี้บ้างดีกว่าค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะด้านนี้นะคะแนะนำตัวกับกล้องนิดนึงค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะค่ะ
แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ชื่อค่ะชื่อนักเรียนในร้อยตำรวจหญิงสุภานีพูนผลค่ะชื่อเล่นชื่อติติค่ะมาจากโรงเรียนในร้อยตำรวจสามพรานค่ะ
ชื่อติติ อ๋อวันนี้มาไกลเลยนะคะเป็นยังไงบ้างคะวันนี้มาเข้ามาในสาขาอะไรคะ
ใช่ค่ะ ค่ะสาขาคอนเทนต์ค่ะ
สาขาคอนเทนต์อ้าวทำไมถึงเลือกสาขาคอนเทนต์เหมือนท่านหนึ่งเลย
เพราะว่าจะได้แบบมีความรู้ค่ะได้หาความรู้ต่างๆหาคอนเทนต์ที่ดีเข้ามาใช้
อ๋อหาคอนเทนต์ที่ดีเข้ามาใช้นะคะ
ใช่
ก็เลย
ได้ความรู้กับตัวเองด้วย
อ๋อได้ความรู้กับตัวเองด้วย
แล้วก็เผยแพร่ด้วย
ได้เผยแพร่ด้วยก็คืออยากมาหาความรู้ใหม่ๆในค่ายนี้นั่นเองเหมือนกับมาเปิดโลกทัศน์ของตัวเองในค่ายนี้นะคะอ่านี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งนะคะที่มาต้องการเพื่อที่จะมาหาไอเดียใหม่ๆมาเปิดโลกทัศน์ใหม่ๆนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ด้านนี้บ้างค่ะ สวัสดีค่ะแนะนำตัวกับกล้องนิดนึงค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยู่สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังค่ะ ชื่อเล่นชื่อแจค่ะ
วันนี้มาในสาขาอะไรคะ
Web Marketing ค่ะ
Marketing Marketing อีกแล้ว Marketing
โน
เป็นเป็นยังไงบ้างคะ Marketing สัมภาษณ์คิวที่เท่าไหร่คะเนี่ย
สิบสามค่ะ
สิบสามโอ้ยเลขสวยด้วยนะคะ แล้ววันนี้พกความมั่นใจมาเต็มร้อยหรือเปล่าคะ
ก็โอเคค่ะ
โอเคมา ได้ข่าว Marketing ให้เตรียมการบ้านมาด้วย
ไม่มีค่ะ
ที่ให้เลือกหนึ่งเว็บมา
อ๋อเว็บที่ที่
ที่ที่ให้เลือกหนึ่งเว็บมา
อ๋ออ๋อใช่ค่ะ
ทำการตลาด
ใช่ไหมคะถูกไหมคะแอบถามได้ไหมว่าเลือกหนึ่งเว็บอะไรมาที่เป็นเว็บที่ทำการตลาดแล้วเราชื่นชอบ
Facebook ค่ะ
Facebook เลยนะคะอ่าเลือกเว็บเอ่อโซเชียลมีเดียขนาดใหญ่เลยนะครับ Facebook มาเลยนะคะ บอกข้อดีหนึ่งอย่างหน่อยค่ะที่แบบว่า Facebook สามารถทำการตลาดได้อย่างแบบมโหฬารเลย
เป็นตัวกลางในการสื่อสารกับผู้ใช้หลายคน และทีนี้ผู้ใช้ก็คือเหมือนเป็นกลุ่มลูกค้าขนาดใหญ่
อ๋อเขาก็เลยมีกลุ่มลูกค้าขนาดใหญ่ไปพร้อมๆกันกับผู้ใช้งานที่เขามีนั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะจบไปแล้วสำหรับ Marketing นะคะ มาด้านนี้กันบ้างค่ะ สวัสดีค่ะ แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ขวัญวลัยค่ะศิลปากรค่ะ
ชื่ออะไรนะคะ
ขวัญวลัยค่ะ
ขวัญวลัยนะคะ ชื่อเล่นชื่อ
โมค่ะ
โม
ค่ะ
น้องโมนะคะ
ค่ะ
มาจากคณะอะไรที่ศิลปากรคะ
คณะเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารค่ะสาขาออกแบบเว็บและสื่อโต้ตอบค่ะ
เอายาวมากเลยนะคะ วันนี้มาสมัครในสาขาอะไรคะ
ดีไซน์ค่ะ
อ๋อดีไซน์ ก็แสดงว่าเรียนออกแบบเว็บมาโดยตรงก็ต้องดีไซน์เว็บมาโดยตรงเหมือนกัน
ใช่
นี่อยู่ชั้นปีอะไรแล้วคะ
ปีสองค่ะ
ปีสองโอ้ยอยู่ปีสองแล้วแต่ก็สมัครเลย ไม่ทราบว่าได้รับข่าวสารจากค่ายนี้เนี่ยมายังไงคะ
มีรุ่นพี่ค่ะรุ่นพี่แนะนำ
รุ่นพี่แนะนำมานะคะ ก็เลยเลือกที่จะมาสมัครคิดว่าวันนี้นี้เราจะสามารถผ่านเข้าไปสู่วันค่ายได้ไหมคะ
ใช่ค่ะ ไม่แน่ใจค่ะแต่อยากเข้ามากเลยค่ะ
แต่อย่าเข้ามานะคะ
ใช่ค่ะ
ก็ต้องความถ้าความมั่นใจมาเต็มร้อยมันเลยก็เชื่อว่าต้องทำได้นะคะ
ค่ะงั้น มั่นใจค่ะมั่นใจ
มั่นใจเต็มร้อยเลยนะคะ
โอเค
อ่ะคนสุดท้ายด้านนี้นะคะไม่รู้สวัสดีค่ะแนะนำตัวกับกล้องหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อปรเมศหนากลางนะคะ น้องเม่นนะคะ มาจากมหาวิทยาลัยบูรพาบางแสน เป็นเจ้าภาพในการจัดค่ายครั้งนี้เองจัดค่ายด้วย
โอเคค่ะ
เออ
ชื่อชื่อเล่นชื่อน้องอะไรนะคะ
เม่นมา
ชื่อเม่นมานะคะวันนี้มาในสาขาอะไรคะ
เออ web marketing ค่ะ
Web Marketing นะคะโอ้ทำไมถึงเลือกมาในสาขา Web Marketing อะคะ
สวยค่ะ
สวย
ด้วย
สวยด้วย
เออ
แล้วคิดว่าข้อดีอะไรของน้องเม่นมาที่แบบว่าเฮ้ยกรรมการเห็นเราต้องแบบต้องเอาเธอมาเข้าค่ายนี้ให้ได้
เป็นตุ๊ด
เป็นตุ๊ด <laughs> ทำไมคะทำไมการเป็นตุ๊ดถึงถึงเป็นเรื่องดีอะคะ
เป็นตุ๊ดก็ชนะแล้วว่ะ
ทำไมอะคะทำไมอะคะ
สวย
ในฐานะที่พิธีกรก็เป็นตุ๊ดเหมือนกันก็เลยอยากทราบว่าเออทำไมเป็นตุ๊ดถึงแบบว่าเป็น
ก็เก๋ อ่ะไม่รู้อ่ะเออก็ก็ดีอะค่ะ
ก็เก๋เฉยไม่มีอะไร
ก็บอกว่า รู้สึกว่าเตรียมข้อมูลมาแน่นแล้ว
เดี๋ยวข้อมูลมาแน่น
เราเจอกัน
แล้วเจอกันนะคะอ่าเอาแล้วอันนี้เข้าไปสัมภาษณ์ไปแล้วยังคะ
สัมภาษณ์แล้ว
สัมภาษณ์แล้วด้วย
คิวแรก
คิวแรก
ต้องได้อยู่แล้วแหละ
ต้องได้อยู่แล้ว มา
มโนอ่ะ
มาตั้งกี่โมงคะ
โห
หกโมงมารอที่นี่ตั้งแต่หกโมงเลยเหรอคะ
อืม ไม่รอกระยาม
อ๋อรอกระยาวมาตั้งหกโมงนะคะเรียกว่าทุ่มเทขนาดนี้ก็ไม่ติดก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วล่ะ
ใช่ค่ะ
อ้อนวอนกับกรรมการหน่อยค่ะว่าหนูอยากเข้าค่ายนี้มากพูดอะไรกับกรรมการหน่อยค่ะ
พี่กรรมการคะ ให้หนูนะคะ ให้หนูได้ไปค่ายนี้เถอะ
โอเคค่ะแหมเรียกว่าชี over acting มากๆเลยนะคะ over acting ขนาดนี้เลยคือเรียกว่าต้องให้ได้เข้าแล้วล่ะค่ายนี้นะครับเพราะว่าอยากมามากๆเลยนะคะแหมสุดท้ายก็พวกเรานะคะเอ่อเราผู้ คัดเลือกที่จะมาสัมภาษณ์ในวันนี้ค่ะเข้าสู่ค่าย Young Webmaster Camp ครั้งที่ สิบเอ็ด นี้นะคะในตอน Web Change the World นะคะหรือว่าเว็บที่เปลี่ยนแปลงโลกนั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามารอดูกันดีกว่าว่าที่อยู่ตรงนี้เนี่ยทุกคนเนี่ยเราจะได้เจอใครที่ไปเป็นตัวจริงในค่ายกันบ้างนะคะเจอกันกับคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
บาย
And everything starts to rewind. It doesn't mean anything. You won't remember what you see. It could take you a lifetime.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันกับน้องๆ วาย ดับเบิลยู ซี นะคะที่กำลังจะเข้ามาสัมภาษณ์แต่ว่าก็ยังเป็นแคนดิเดตนะคะยังไม่ทราบว่าคนไหนเนี่ยจะได้เข้าไปในตัวค่าย วาย ดับเบิลยู ซี ครั้งที่ สิบเอ็ด ของเรา Young Webmaster Camp ครั้งที่ สิบเอ็ด ของเราในหัวข้อ Web Change the World นี้หรือเปล่านะคะเดี๋ยวเรามาลองสัมภาษณ์น้องๆกันแต่ละคนดีกว่าว่ามีทัศนคติอย่างไรบ้างกับค่ายนี้นะคะมาคนแรกเลยค่ะสวัสดีค่ะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะชื่อกัจจังค่ะ มาจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ คณะ เอส ไอ ไอ ที ค่ะ
อ่าชื่อกาจังนะคะกาจังได้รับข่าวสารของค่ายนี้มาจากที่ไหนอะคะ
มาจาก Facebook ค่ะ ก็คือเพื่อนจะลิงก์ต่อๆกันมา
นี่ก็ต่อกันมา เอ๊ะแล้วทำไมถึงแบบเห็นลิงก์นี้โผล่ขึ้นมาแล้วแบบ เอ๊ะฉันต้องสมัครค่ายนี้อะคะมีเหตุผลไหมเอ่ย
คือหนูเรียนเกี่ยวกับสาขาเกี่ยวกับคอมอยู่แล้วอะค่ะ ก็เลยสนใจด้านนี้
อ๋อ ก็เรียนเกี่ยวกับคอมอยู่แล้วก็เลยคิดว่าถ้ามาที่นี่น่าจะโอเค โอเคค่ะด้านนี้บ้าง สวัสดีค่ะแนะนำตัวนิดนึง
สวัสดีค่ะ ชื่อบิวนะคะ ก็มาจากสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังค่ะ
อยู่ชั้นปีที่เท่าไหร่แล้วคะ
อยู่ชั้นปีสองค่ะ
ปีที่สองนะคะทำไมถึงเลือกที่จะเข้ามาค่ายนี้คะ
ก็ตอนแรกค่ะก็มีรุ่นพี่ในคณะที่ติดค่ายเนี่ยค่ะ มาเชิญชวนก็บอกว่าเออค่ายนี้ดีนะ เราก็อยากลองว่าเฮ้ยถ้ามันดีจริงเราเข้าไปมันจะดีจริงปะวะก็
อ๋อ
อยากลองทดสอบตัวเองด้วยว่าจะโอเคไหม
อยากพิสูจน์ความสามารถตัวเองแล้วก็อยากดูด้วยว่าเฮ้ยที่เขาบอกว่ามันดีจริงเนี่ยมันดีจริงหรือเปล่า
ใช่ ค่ะ
เราที่ได้เข้ามานี้คือเลือกสมัครสาขาอะไรมาครับ
เอ่อเลือกสมัครสาขาคอนเทนต์ค่ะ
คอนเทนต์มีเหตุผลอะไรส่วนตัวไหมเอ๊ะทำไมต้องเป็นคอนเทนต์
ก็จริงๆเป็นคนที่เรียนเกี่ยวกับสาขาด้านไอทีอะค่ะ แต่ว่าเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือ
ค่ะ
แล้วก็จริงๆใจจริงอยากแบบทำงานเกี่ยวกับด้านพิสูจน์อักษร ก็เลยลองเอามา mix ๆกันดูว่าเออโอเคมันจะโอเคกับเราไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เรียนไอทีแต่ว่าอยากพิสูจน์อักษร
ใช่ค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างแปลกเลยนะคะแต่ว่า อย่างที่ว่าค่ายนี้คือเราไม่จำกัดอยู่แล้วว่าเราไม่จำกัดอายุเราไม่จำกัดเพศแล้วเราก็ไม่จำกัดคณะสาขาวิชาที่เรียนด้วยขอแค่มีความสนใจในเรื่องของการทำเว็บไซต์ในเรื่องของออนไลน์อย่างเงี้ยก็สามารถนะครับมาฝั่งนี้กันบ้าง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ชื่อจ๋าค่ะ มาจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์คณะ เอส ไอ ที ค่ะ
อ๋อเป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนกัน
อ๋อมาด้วยกัน
มาด้วยกัน
อันนี้ก็เพื่อนชักชวนมาหรือว่ายังไงถึงมาครับ
ก็เพื่อนชักชวนมาแล้วพอเราเข้าไปดู รายละเอียดของค่ายแล้วแบบดูว่าน่าสนใจมากค่ะ เพราะว่ามันมีแบบมีพี่บล็อกเกอร์จากเว็บดังๆเป็นแบบโปรแกรมเมอร์จากเว็บดังๆมาทำให้แบบเรารู้สึกว่าเอ้ยสนใจที่จะเข้ามา
อ่า วันนี้มาในสาขาอะไรครับ
เว็บ market เอ้ย marketing ค่ะ
Web marketing นะคะต้องมีหนึ่งอย่างเลยอะที่เราคิดว่าเฮ้ยหนึ่งอย่างเนี้ยมันจะต้องเป็นสิ่งที่เจ๋งมากสำหรับเราที่แบบกรรมการต้องเลือกฉันเข้าไปเพราะเหตุผลนี้เลย
เพราะว่า เป็นคนพูดเก่ง
เป็นคนพูดเก่ง
พูดเก่งชอบพูดโน้มน้าวชอบพูด
อ่า
ชอบเมาส์กับเพื่อน
ชอบพูดโน้มน้าวคน
ใช่ชอบให้เพื่อนเชื่อเรา
แกมาเป็น downline ฉันไหม
<laughs> อารมณ์อย่างนั้น
อารมณ์ประมาณนั้นนะคะเลยชอบพูดโน้มน้าวคนอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเลือกสมัครมา web marketing นะคะวันนี้มั่นใจเต็มร้อยไหมคะ
ใช่ ค่ะ ก็มั่นใจเต็มร้อยค่ะ
มั่นใจเต็มร้อยเลยนะคะโอเคค่ะมาด้านนี้มาดูหนุ่มๆกันบ้างนะคะสวัสดีค่ะแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ชื่อตั้มครับคมกิจจารุสมบูรณ์ครับมาจากมสวครับคณะวิทยาลัยนวัตกรรมสื่อสารสังคมสาขาการจัดการธุรกิจไซเบอร์ครับ
มันยาวจังเลย <laughs> ชื่อคณะเขายาวมากเลยค่ะวันนี้มาสมัครสาขาอะไรคะ
สาขา web marketing ครับ
รู้ข่าวข่าวของค่ายนี้มาจากที่ไหนเอ่ย
เอ่อจริงๆรู้มาตั้งนานแล้วตั้งแต่ปีหนึ่งแต่ก็ไม่เคย
ปีหนึ่งเลยตอนนี้อยู่ปีอะไรแล้วคะ
ตั้งแต่ อยู่ปีสี่ครับ
โอ้โหสามสี่ปีเลย
ใช่ครับก็
แล้ว
รุ่นพี่ก็จะบอกเสมอว่าเฮ้ยไปสมัครดีไปสมัครดีแต่ด้วยความที่แบบประมาณว่าเรายังไม่พร้อม
ยังไม่พอ
ไม่พร้อมในหลายๆด้านแล้วก็มีเหมือนกับประมาณว่า มีเรื่องของโอกาสในเรื่องอื่นเข้ามาครับก็เลยเหมือนกับคว้าโอกาสไว้ก่อน
อ่า แล้วปีนี้เป็นไงคะ
ปีนี้ก็รู้สึกว่าตัวเองพร้อม
พร้อมแล้ว
พร้อมที่จะเหมือนกับ มาเข้าค่ายเนี้ยฮะ
มาเข้าค่ายนี้
ครับ
เห็นว่ามี prop มาด้วยค่ะโชว์ prop นิดนึงก่อนโชว์ prop นิดนึง
ครับ
คนอื่นๆที่มานี่คือว่าไม่มีไม่มี prop แบบนี้มาครับบางคนอาจจะเตรียมสไลด์มาเตรียมอะไรมาแต่คือท่านคณะกรรมการเนี่ยไม่ได้บอกว่าไม่ได้กำหนดมานั่นเองว่าจะต้องเป็นอะไรนะครับแต่ว่าเลือกทำ เรียกว่าอะไรดีคะ
ทำอันนี้มา เรียกว่าสไลด์แล้วกันฮะ
อ่ะเรียกว่าสไลด์แต่เป็นสไลด์แบบ
สไลด์แบบออฟไลน์
สไลด์แบบออฟไลน์ทำไมถึงเลือกทำชิ้นงานแบบนี้มา
ฮะ เอ่อ ก็คือผมอยู่ปีสี่ใช่ไหมฮะก็คือเป็นปีสุดท้ายแล้ว
อ่าฮะ
ก็คือโอกาสครั้งสุดท้ายติดไม่ติดก็ขึ้นอยู่กับเรา
อ่าฮะ
ผมไม่อยากประมาณว่าไม่อยากปล่อยโอกาสครั้งนี้ให้เสียไปแล้วก็ไม่อยากให้มาเสียใจที่หลังว่าเฮ้ยทำไมเราไม่ทำอย่างนี้ทำไมเราไม่ทำอย่างนี้
อืม อ๋อก็เลยทำแบบเต็มที่จัดเต็มไปเลยในครั้งเดียว
ก็คือ ครับดีกว่าเรามานั่งเสียใจทีหลังฮะ
อ่าได้คำคมใหม่นะคะดีกว่ามานั่งเสียใจทีหลังแม่ก็เห็นน้องๆหลายๆคนในวันนี้แล้วก็มีทั้งที่เตรียมตัวไปสัมภาษณ์กันอยู่เหล่านี้ก็คือเตรียมตัวสัมภาษณ์อยู่แต่ว่าได้นี้สัมภาษณ์ไปแล้วนะคะแต่ก็น้องๆหลายๆคนก็กำลังรอสัมภาษณ์อยู่เดี๋ยวเรามารอดูกันดีกว่าว่าทางคณะกรรมการเนี่ยจะให้น้องๆคนไหนในกลุ่มเหล่านี้ผ่านเข้าไปถึงค่าย
ครับ
วาย ดับเบิลยู ซี ครั้งที่ สิบเอ็ด นะคะด้วยหัวข้อ Web Change the World นะคะหรือว่าเว็บไซต์ใดที่จะเปลี่ยนแปลงโลกของเราให้ดีขึ้นได้นั่นเองค่ะเดี๋ยวเรามารอดูกันต่อไปนะคะว่ามีน้องๆกลุ่มไหนที่จะมากันอีกค่ะ
With any reason that you find. Somewhere in slumber is someone who didn't see it coming. If all this leaves you behind and everything starts to rewind, it doesn't mean anything. You won't remember what you see. It could take you a lifetime.